วันนี้อย.มาตามหาสาวหน้าใสเป็นธรรมชาติครับอะคนนี้ใช่เลยครับ อยากทราบเคล็ดลับความสวยของน้องจังครับ ว่าใช้เครื่องสำอางอะไร
ง่ายนิดเดียวค่ะ
ถึงกับอึ้งในคำตอบครับ แค่ไม่หลงเชื่อโฆษณาครีมหน้าขาวที่โอ้อวดเกินจริง เพราะเครื่องสำอางเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความสะอาดและสวยงามเท่านั้น จะมาเปลี่ยนสีผิวให้ขาวขึ้น หรือยับยั้งการเกิดสิวเนี่ยไม่ใช่เครื่องสำอางแน่นอนครับ ที่สำคัญอาจเสี่ยงกับสารต้องห้ามเหล่านี้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผิวหน้าอย่างแรงถึงขั้นเสียโฉมครับ หากสงสัยว่าเครื่องสำอางที่ใช้มีสารอันตรายอยู่หรือไม่ คลิกดูรายชื่อได้ที่เว็บไซต์อย.อ้อก่อนใช้ควรอ่านฉลากวิธีใช้และคำเตือนให้เข้าใจ จะได้สวยใสอย่างชาญฉลาดอย่างน้องเขาไงล่ะครับ